ก็กราบสวัสดีทุกท่านกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ช่องกับช่อง Potato Cat Gaming เอ๊ะเดี๋ยว Gaming เปล่าวะ ช่างเถอะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม เอ๊ะ จำไว้แบบก่อนได้ปะ ที่ ส่งแนวรบด้าน เดี๋ยว แนวรบด้านตะวันออกบัดคนเหลี่ยมๆ ใช่ครับ เราอยู่ในแบบนั้น และ คลิปนี้เราก็จะมาเล่นกันแต่ หมอ ครับผม เป็นไงบ้างเพื่อน อาการนายดูไม่ค่อยดีเลยนี่นะ ไม่รู้นะว่าเรื่อง เอ๊ะถ้าฉันไม่ชุบนายฉันก็ไม่ใช่หมอนะสิ เออ นี่แหละครับ เป็นหมอ เป็นหมอนี่มีแต่ได้กับได้ ตายกันรัวๆ ชุบยังไม่ทันไรตายอีกแล้ว ไอ้ที่ เอ้ย อาชญากรรมสงครามแล้วหรือเปล่า เอาละครับ อู้ เพื่อนเราทำมันสู่ขิด เยี่ยม มุมมุมสวยนี่ ขอนอนด้วยนะ เออเออ มัน เมื่อกี้เพื่อนรัว ชัดเจน ลงมานี่กูยิงนะ ไม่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 โผล่มากูยิงนะโผล่มากูยิงนะ โอ้ ได้เจ็ดสิบแต้ม เอ้ย ยาไม่ต้องใช้รอชุบเลยดีกว่า เลือดเหลือสองทำ ทำวีท่าไหนไม่รู้ เอ้ย แล้วไปไหนเนี่ย เอ้ย กลับมาก่อน อย่าพึ่งห้าวเซสอง ลงมา ลงมา โว้ย อือฉันว่านายถอยครับ กลับเข้ามาข้างหลังนี่น่าจะดีกว่านะ มาดูปลอดภัยกว่าข้างนอกนั้นหน่อย โอ้โห โคตรห้าวอ่ะ หมอมาแล้ว แป๊บหนึ่งนะเพื่อนฮิวอีกคนก่อน ทำไมชุบไม่ได้วะ อ่า ได้ละ เออ โอ้ ขนาดแพ้นะเนี่ย ได้ตั้งร้อยสี่สิบกว่าบาท ไม่ว่าใครก็ตามที่ถือค้อนนี้ เขาก็สามารถเป็น engineer กันได้หมด แม้แต่หมอ ชาร์จเลยไหม ชาร์จเลยไหม ชาร์จ ชาร์จ ไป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  อ้าว ยังไม่เห็นอะไรเลย เงี้ยว เงี้ยว หน่วยเคลื่อนที่เร็ว แวกแวกแวก เออ ในขณะที่คนอื่นกำลังรบกันอย่างเมามัน เราก็ขุด หลุม มุดเข้าจุดนะครับผม ไอ้ เงยหน้าขึ้นมาตายเลย มันคงงงอะ ไม่ผมนี่แหละต้องงง นี่นะครับ ที่ที่ปลอดภัยหน่อย เมื่อกี้อะไรบินผ่านหน้าวะ คงไม่มีอะไรละมั้ง ใช่ไหมหัวหน้าสควอต อดทนไว้ ลูกพี่ ผมกำลังมา เอ๊ะชมด้วยขอบคุณ เยี่ยม ว้าย วิ่งกลับทันที เผื่อเผื่อไม่เห็นนะครับว่าเมื่อกี้อะไร เมื่อกี้ศัตรูมันปาระเบิดมา ตรงที่ผมอยู่นะครับผม สำหรับวันนี้ผม แพทย์สนามเดสตาอาเกนก็ขอตัวลาไปแค่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผม สวัสดีครับ อ๋อใช่ผมเปลี่ยน intro ใหม่ ก็กะว่าจะใช้ intro ใหม่นี่ยาวๆเลยล่ะ